นราธิวาสไม่ทิ้งกัน รองผู้ว่าเยี่ยมให้กำลังใจมอบข้าวกล่องพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา นายกฤษณันท์ กำไร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นำทีมผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาส ศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส และพาณิชย์จังหวัดนราธิวาส ลงพื้นที่ศูนย์พักพิงรวมใจอุ่นไอรัก ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาส เพื่อเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัย ในการนี้รองผู้ว่าได้มอบข้าวกล่องและน้ำดื่มจากโรงครัวพระราชทาน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่ง ภา ยามยาก สภากาชาดไทย จำนวน 350 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยที่พักอาศัยชั่วคราว ณ ศูนย์พักพิง และประชาชนในพื้นที่บ้านแมน ตำบลมะนังตายอ อำเภอเมืองนราธิวาส เว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน